ประเทศไทยในสงครามเกาหลี ประเทศไทยเป็นหนึ่งใน 21 ประเทศที่ตอบรับคำขอของสหประชาชาติในการส่งกำลังเพื่อช่วยเหลือเกาหลีใต้ในช่วงสงครามเกาหลี ตลอดจนเป็นประเทศแรกๆที่แสดงออกซึ่งการสนับสนุนอุดมการณ์ของเกาหลีใต้ ขณะที่เป็นผู้สนับสนุนรายใหญ่กว่าค่าเฉลี่ยของสหประชาชาติในสงคราม การสนับสนุนของไทยมีความสำคัญในการตัดสินผลของบางสมรภูมิ เช่น เนินพ็อกช็อปและยุทธการที่โซลครั้งที่ 3 โดยประเทศไทยเป็นประเทศแรกในเอเชียที่ส่งความช่วยเหลือไปยังเกาหลีใต้ รัฐบาลตระหนักว่าหากพรรคคอมมิวนิสต์เข้าครอบครองเกาหลีอาจเป็นความหายนะต่อระเบียบทางการเมืองของไทย รัฐบาลจึงตัดสินใจสนับสนุนอุดมการณ์ของเกาหลีใต้อย่างเต็มที่ มีการส่งข้าว4 ตันไปช่วยเหลือประเทศเกาหลี และต่อมาส่งทหารราบ1กองพันจากกรมทหารผสมที่ 21 และเรือรบอีกหลายลำ ต่อมารัฐบาลไทยส่งอากาศยานขนส่งไปช่วยหลายลำ กรมทหารราบนี้กลับสู่ประเทศไทยในเดือนมีนาคม 2498 ยุทธการที่เนินพ็อกช็อปเป็นการสู้รบหลายครั้งเพื่อแย่งชิงการควบคุมเนินด่านหน้าที่สำคัญตามแนวระหว่างที่มีการเจรจาพักรบที่พันมุนจอม ยุทธการบนเนินเกิดขึ้นณเนินพ็อกช็อปซึ่งขณะนั้นกองพันทหารราบที่ 21 ของไทยถือครองอยู่ ทหารไทยสามารถผลักดันการเข้าตีของอาสาสมัครประชาชนจีน หลังได้ชัยกองทัพสหรัฐมอบรางวัล Legion of Merit แก่ทหารไทย 1 นาย 12 นายได้ Silver Star และอีก 26 นายได้รับเหรียญ Bronze Star พลเอกเจมส์แวนฟริตผู้บังคับบัญชากองทัพสหรัฐที่ 8 มอบสมญาให้ทหารเหล่านี้ว่าเสือน้อย ทหารจีนพยายามแบบสุดตัวในการยึดเนินพ็อกช็อปโดยเข้าตีถึง 5 ครั้งแต่ล้มเหลวทั้งหมด ในฤดูใบไม้ผลิสุดท้ายของสงคราม ทหารไทยใช้เวลาส่วนใหญ่กับการฝึก และในฐานะกองหนุนของเหล่าสหรัฐที่ 9 ถูกย้ายไปยังเคียวตงในวันที่ 4 พฤษภาคม ยุทธการที่เกิดขึ้นในเวลาต่อมาในบริเวณของบุมเมอแรง ตั้งแต่วันที่ 14 ถึง 27 กรกฎาคม 2496 ทางตะวันตกเฉียงเหนือของกุมวา วันที่ 7 พฤศจิกายน 2493 เรือรบไทยสองลำ เรือหลวงประแส และเรือหลวงบางประกง มาถึงเกาหลีใต้ ทั้งสองลำรับราชการภายใต้กองบัญชาการสหประชาชาติ โดยปฏิบัติหน้าที่นำขบวน และยิงปืนใหญ่ถล่มเป้าหมายบนพื้นดิน เรือประแสเกยตื้นบนชายฝั่งใกล้กับยางยาง ระหว่างเกิดพายุหิมะ ความพยายามในการทำให้เรือกลับมาลอยอีกครั้งล้มเหลว และมีการยิงถล่มซากเรือเพื่อให้สิ้นซาก เรือบางปะกงออกจากเกาหลีในวันที่ 16 กุมภาพันธ์ 2495 และในวันที่ 29 ธันวาคม 2494 เรือรบไทยอีกสองลำ เรือหลวงประแสสองและเรือหลวงท่าจีนมาถึงเกาหลี ทั้งสองลำกลับประเทศหลังมีการสงบศึกในวันที่ 21 มกราคม 2498 เรือขนส่งเรือหลวงสีชังมาถึงเกาหลีในวันที่ 7 พฤศจิกายน พ.ศ. 2493 และอยู่จนถึงวันที่ 15 กรกฎาคม 2494 อากาศยาน กองทัพอากาศไทยจัดหาอากาศยานดักลาส C-47 สกายเทรนเข้าร่วมในสงครามเกาหลี วันที่ 22 กันยายน 2493 รัฐบาลไทยสั่งให้หน่วยของตนสนับสนุนปฏิบัติการของกองทัพสหประชาชาติ ตลอดระยะเวลาของสงครามเกาหลี ประเทศไทยส่งทหารรวม 11,786 นายไปประเทศเกาหลีใต้ มีบันทึกว่าทหารไทย 136 นายเสียชีวิตในสงคราม ในปี 2517 รัฐบาลแห่งสาธารณรัฐเกาหลี สร้างอนุสาวรีย์และศาลาไทยในเมืองโพชอน เพื่อเป็นเกียรติแก่ทหารไทยที่เข้าร่วมในสงครามเกาหลี เมื่อวันที่ 4 พฤศจิกายน 2551 สถานเอกอัครราชทูตไทยประจำกรุงโซล โดยได้รับความร่วมมือจากผู้ช่วยทูตสำนักงานกลาโหมเป็นเจ้าภาพ ในพิธีเปิดงานอนุสรณ์สถานไทย ณ สุสานอนุสรณ์สหประชาชาติในเกาหลี เพื่อระลึกถึงการเสียสละของทหารไทยในสงครามเกาหลี เรือหลวงประแสสองถูกปลดประจำการจากกองทัพเรือไทยในปี 2543 และมีการกำหนดให้เป็นเรือพิพิธภัณฑ์ เรือมองเห็นได้ที่ปากแม่น้ำประแส จังหวัดระยอง โดยคณะกรรมการชุมชนแม่น้ำประแส เรือใช้เป็นอนุสรณ์นอกจากนี้ยังมีอนุสาวรีย์กรมทหารราบที่ 21